รอเล่นเออ
อัดคลิปครั้งแรก
ทำไมมันทำวงจรอะไรไม่ได้เลยอะ
ทดลอง ทดลองเล่น
อะ
ยกเว้นอย่างหนึ่ง
เว้นบล็อก redstone
เออ
อัดเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลาก็ตามนี้เลยครับ
ใช้บล็อก
ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าว่า นะ นะอะไรโอ้ ผมไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเลย โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร บาย
Gmail.